ถึงแล้วค่ะ โรงแรมชุมพรการ์เด้น ไปค่ะ 316 ถึงแล้วค่ะ ห้อง 316 นะคะ เข้ามาก็บรรยากาศแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแวะโซนแรกก่อนเลยห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะก็ อุ้ยกระจกใหญ่นะ มีอุปกรณ์ให้ แก้ว1ใบ แล้วก็หมวกอาบน้ำ2นี้นะคะ กระจกบานใหญ่ไฟสว่าง แล้วก็ <laughs> ที่อาบน้ำนะคะ มีสบู่แชมพูให้นะ สบู่เหลว มีน้ำอุ่นนะ ถังขยะก็ใหญ่พอสมควร แล้วก็เข้ามาก็เจอตู้เสื้อผ้าเลย ตู้เสื้อผ้าค่ะ มีไม้แขวนเสื้อแบบล็อกกับตู้นะคะ ข้างๆตู้เสื้อผ้าก็เป็นที่วางกระเป๋านะคะ ที่วางกระเป๋าแล้วก็มีกระจกบานใหญ่เนาะที่โต๊ะเขียนหนังสือนะคะ ตรงนี้ก็มีปลั๊กไฟให้ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ ทิชชู่กับแก้วอีก2ใบค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเมนูอาหารนะคะ ให้บริการถึง2ทุ่ม ซักอบรีด แล้วก็ Wi-Fi Password อันนี้คูปองอาหารนะคะ รับมาจากล็อบบี้นะ ทานได้นะคะ 6:30 จนถึง 10 โมง ห้องอาหารด้านล่าง และในลิ้นชักนะคะ ก็จะมีรายละเอียดนะ ถ้าเราต้องการชิ้นส่วนไหนไปเป็นที่ระทึกหรือทำพังนะคะ จะต้องจ่ายเท่าไหร่ แล้วก็มีทีวีรุ่นเก่า จอตู้นะคะ ย้อนยุคนิดนึง แล้วก็ตู้เย็น ตู้เล็ก มีน้ำให้2ขวด ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวค่ะเตียงก็แข็งๆนิดนึง เหมาะสำหรับคนชอบเตียงแบบแข็งๆแน่นๆหน่อย มีหมอนให้เตียงละ2ใบ ตรงหัวนอนมีปลั๊กไฟให้ดีมาก แอร์นะคะ เดี๋ยวดูข้างนอกซิว่าเป็นไงบ้าง โห หน้าต่างนี่คือแบบว่าชมวิวอะ หน้าต่างใหญ่ดี ชอบ มองไปเห็นลานจอดรถค่ะ แต่ห้องก็จะแบบดูวินเทจวินเทจนะ มาค่ะ ใช้คูปองอาหารเช้า <laughs> จบการชะโงกทัวร์นะคะ